ครับ <coughs> มาพันต้นมันครับ พญาตดหมา นี่ นี่ พญาตดหมา เกิดมาจน ทุกข์เหลือทนหนอพลตำรวจ เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวด พลตำรวจผู้น้อยเลื่อยชั้น กลุ้มใจนัก ผมหลงรักลูกสาวในพัน เธอเดินผ่านป้อมยามทุกวัน เก็บไปฝันเสียจนละเมอ แปลกจริงเลย ผมรักเธอแล้วไม่กล้าบอก พอเธอรู้กลัวโดนไล่ออก กลัวโดนออก เอาเสียง่ายๆ ได้แต่ภาวะ เรามีค่าแค่เพียงเน็กไท ต้องรักลูกสาวเจ้านาย โลกสลายแล้วสิน้องเรา อยู่ป้อมยาม ได้แต่มองจ้องเธอทุกตา เมื่อไรหนอเธอจะผ่านมา ได้เห็นหน้า ก็ให้คลายเหงา นั่งฝันจนเพ้อ โทนี้เธอจะรู้หรือเปล่า พลตำรวจผู้น้อยอย่างเรา หลงรักเจ้าลูกสาวการ โปรดเมตตาผมเถิดนาท่านผู้กำกับ เขาคงคิดจะนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ เพราะความฟุ้งซ่าน โอ้ เคลียร์เถาเลย เถาวัลย์เนี่ยมันหวันมะลึงนึงนังเลย แม่ มันชอบหวันต้นมันนะเนี่ย ไอ้เถาวัลย์เนี่ย เคลียร์หญ้าตดหมาเนี่ย เยอะชิบหายเลย มีแต่เคลียร์หญ้าตดหมานี่แหละ หวันมะลึงนึงนัง เอ้ย โอ้ ที่ขำๆ ไว้เนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่อีกค่ะเด้อครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย